สวัสดีค่ะ พวกเราโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องการศึกษาไมโครพลาสติกในกระเพาะอาหารของปลาน้ำจืด ในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ หนึ่งนางสาว Raweewan Plengsanao สองนางสาวสศิภาศรีนามนตรีและดิฉันนางสาวพิชาโพจันทร์ค่ะ ค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ปัจจุบันมีการผลิตพลาสติกในโลกอยู่มากกว่า สามร้อยสิบเอ็ด ล้านตัน โดยที่ สิบสองจุดเจ็ด ล้านตัน เป็นขยะที่ถูกทิ้งตามแหล่งน้ำและสามารถผุพังเป็นไมโครพลาสติกได้ค่ะ ค่ะ ไมโครพลาสติกคือพลาสติกที่มีขนาดเล็กเบาและลอยน้ำได้ ในปัจจุบันมีการพบชิ้นส่วนไมโครพลาสติกที่ปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมเป็นจำนวนมาก สะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบที่เกิดจากไมโครพลาสติกต่อธรรมชาติ คณะผู้จัดทำจึงทำการศึกษาเรื่องไมโครพลาสติกในกระเพาะอาหารของปลาน้ำจืดในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ค่ะ ในพื้นที่อำเภอพิมายนะคะ มีแหล่งน้ำสำคัญไหลผ่านอยู่สองแหล่งคือแม่น้ำมูลและลำน้ำจักราชค่ะ แม่น้ำมูลนะคะ เป็นแหล่งน้ำที่ใช้ในการทำการประมง ส่วนแหล่งน้ำจักราชเป็นแหล่งน้ำที่มีผู้คนอาศัยอยู่มาก เป็นสถานที่จัดกิจกรรมและประเพณีต่างๆ จึงมีการใช้สอยที่แตกต่างกัน อาจมีการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกที่ต่างกัน ผู้จัดทำจึงเลือกสองแหล่งน้ำนี้ค่ะ ค่ะ จุดประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาไมโครพลาสติกในกระเพาะอาหารของปลาน้ำจืดบางชนิด ได้แก่ปลานิล ปลาดุกด้าน และปลาตะเพียนขาวค่ะ ที่เพาะเลี้ยงในกระชังตามแหล่งน้ำธรรมชาติพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ผลการศึกษาที่ได้สามารถนำไปสู่การศึกษาการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกในปลาน้ำจืดเชิงลึกต่อไปค่ะ ข้อมูลที่ได้สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคปลาน้ำจืดให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะวิธีการดำเนินงานนะคะ เราได้ทำการศึกษากระชังปลาที่เลี้ยงในแหล่งน้ำธรรมชาติของอำเภอพิมายนะคะ โดยบริเวณที่หนึ่งคือกระชังเลี้ยงปลานิลค่ะ บริเวณที่สองคือกระชังเลี้ยงปลาตะเพียนขาว ส่วนปลาดุกด้านเราได้นำมาจากตลาดสดค่ะ การเก็บตัวอย่างปลานะคะ เราได้ทำการเก็บตัวอย่างปลาทั้งหมด สิบเก้า ตัวค่ะ โดยปลาทั้ง สิบเก้า ตัวได้จากการสุ่มตักค่ะ การวัดตัวอย่างและชั่งน้ำหนักตัวอย่างปลานะคะ เราได้นำปลามาวัดความยาวลำตัวโดยใช้ไม้บรรทัดและสายรัด และนำไปชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานและบันทึกผลค่ะ การวิเคราะห์หาไมโครพลาสติกในกระเพาะอาหารของปลาด้วยวิธีการ Stomach Content Analysis นะคะ เราได้ทำปลามาล้างทำความสะอาดและนำไปผ่าตัดเปิดช่องท้องด้วยอุปกรณ์ผ่าตัด จากนั้นนำส่วนที่เป็นทางเดินอาหารออกมาทั้งหมดค่ะ และจึงแยกกระเพาะอาหารออกมานำไปผ่าตัดภายใต้กล้องจุลทรรศน์เพื่อหาไมโครพลาสติกต่อไปค่ะ ผลการศึกษานะคะ หนึ่ง ความยาวลำตัวและน้ำหนักของปลาตัวอย่างค่ะ ปลาตัวอย่างทั้ง สิบเก้า ตัวนะคะ มีความยาวลำตัวเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด เซนติเมตรค่ะ และน้ำหนักเฉลี่ย สามร้อยเจ็ดสิบจุดสามสาม กรัมค่ะ สอง จำนวนตัวอย่างปลาที่พบไมโครพลาสติกนะคะ ปลานิลพบไมโครพลาสติก ห้า ตัวจากทั้งหมด สิบ ตัว คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ ปลาดุกด้านพบพบ ห้า ตัวจากทั้งหมด หก ตัว คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม และปลาตะเพียนขาว พบ หนึ่ง ตัวจากทั้งหมด สาม ตัว คิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดสามสาม รวม สิบเก้า ตัว พบ สิบเอ็ด ตัว คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ค่ะ สาม จำนวนและรูปแบบของไมโครพลาสติกที่พบในกระเพาะอาหารของปลาตัวอย่างนะคะ เราพบไมโครพลาสติก สอง ชนิด คือเส้นใยและไร้รูปร่างค่ะ โดยในปลานิลพบเส้นใย ยี่สิบเอ็ด ชิ้น และรูปร่าง หนึ่ง ชิ้น รวม ยี่สิบสอง ชิ้น คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดเก้าเจ็ด ค่ะ ปลาดุกด้านพบเส้นใย สี่ ชิ้น และรูปร่าง หนึ่ง ชิ้น รวม ห้า ชิ้น คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดหนึ่งสาม ค่ะ และปลาตะเพียนขาวพบเส้นใย สาม ชิ้น และรูปร่าง หนึ่ง ชิ้น รวม สี่ ชิ้น คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดเก้าศูนย์ ค่ะ จำนวนปลาที่พบไมโครพลาสติกและรูปแบบของไมโครพลาสติกที่พบในกระเพาะอาหารของปลาแต่ละชนิดนะคะ ในปลานิลเราพบไมโครพลาสติก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และไม่พบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบเส้นใย เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และไร้รูปร่าง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปลาดุกด้านพบไมโครพลาสติก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และไม่พบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบเส้นใย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และไร้รูปร่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และในปลาตะเพียนขาวนะคะ พบเส้นใย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และไม่พบ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบเส้นใย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไร้รูปร่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ สรุปผลการศึกษานะคะ หนึ่ง พบไมโครพลาสติกในกระเพาะอาหารของปลาทั้งสามชนิดจำนวน สิบเอ็ด ตัว คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ค่ะ สอง พบจำนวนไมโครพลาสติกทั้งหมด สามสิบเอ็ด ชิ้น โดยพบในปลานิลมากที่สุดจำนวน ยี่สิบสอง ชิ้นค่ะ สาม พบไมโครพลาสติกแบบเส้นใยจำนวน ยี่สิบแปด ชิ้น และแบบไร้รูปร่างจำนวน สาม ชิ้นค่ะ อภิปรายผลการศึกษานะคะ หนึ่ง การพบไมโครพลาสติกในปลาทั้งสามชนิด อาจเกิดจากการผุพังและย่อยสลายของพลาสติก จนมีขนาดเล็ก ปลาสามารถกลืนกินเข้าไปสะสมในกระเพาะอาหารได้ ในการศึกษาครั้งนี้ พบไมโครพลาสติกในแหล่งน้ำอำเภอพิมาย สามารถบอกได้ว่าไม่ได้มีเพียงแค่ในทะเลและมหาสมุทรที่พบไมโครพลาสติก แต่ยังพบในแหล่งน้ำจืดอีกด้วย ซึ่งอนุมานได้ว่าปลาในแหล่งน้ำอำเภอพิมาย เสี่ยงต่อการคุกคามของไมโครพลาสติก และไมโครพลาสติกเหล่านี้ จะถ่ายทอดตามห่วงโซ่อาหารไปจนถึงมนุษย์ และเกิดผลกระทบต่อผู้บริโภคค่ะ สอง นะคะ พบจำนวนไมโครพลาสติกในปลานิลมากที่สุด อาจเกิดจากพฤติกรรมการกินของปลาแต่ละชนิดที่แตกต่างกัน โดยปลานิลและปลาตะเพียนเป็นปลาที่กินบริเวณผิวน้ำ แต่ปลาตะเพียนเป็นปลาที่กินพืชจึงพบน้อยที่สุดค่ะ ส่วนปลาดุกนะคะ เป็นปลาที่กินบริเวณผิวน้ำบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะกินบริเวณท้องน้ำ เลยพบพบน้อยกว่าปลานิลค่ะ สาม นะคะ การพบไมโครพลาสติกแบบเส้นใยมากที่สุด อาจเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ หรือเส้นใยจากอุปกรณ์การประมง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นตัวเพิ่มไมโครพลาสติก ในการศึกษาครั้งนี้พบไมโครพลาสติกสีน้ำเงิน ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับกระชังปลาที่ใช้เลี้ยงปลาพบมากที่สุดในปลานิลค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ